มาครับวันนี้เราอยู่ใน Minecraft เอาชีวิตรอดธรรมดาใน EP ที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้จำไม่ได้นะ เดี๋ยวในวันนี้เราจะไปไหนเราจะไปพิชิตแมนชั่นกันนะครับ ซึ่งอยู่ใน biome woodland ดูทรงแล้วน่าจะไกล ใช่เพราะว่ามันไกลอะ เพราะแถวนี้ผมไม่เคยเห็น woodland เลยนะ เออ จุ๊บเดี๋ยวก่อนเนี่ยเรามาตรงนี้เพื่อทำเป็นพลุกันก่อนนะ เตรียมพร้อมกันนิดนึง เดี๋ยวพลุหมดจะไม่มีทางกลับบ้าน เดี๋ยวจะเป็นเรื่องใหญ่เอา ไม่ใช่อะไร โอเค มา ไปครับเราไปเรื่อยๆ เดี๋ยวตัดไปตอนไปถึงเลยแล้วกันนะ ทำไมกูไม่รู้สึกว่ามันใกล้ขึ้นเลยวะ เฮ้ย 4,000 บล็อกแล้วนะเดี๋ยวก็ถึงหมื่นหรอกทำไมไกลยังอ่ะ โอ้โห นี่มันอะไรกันครับเนี่ย ขนาด stronghold ยังไม่อยู่ไกลเท่านี้ เหลือจะเชื่อ ดูทรงแล้วน่าจะนานครับ งานนี้ ดีนะเตรียมพลุมาเยอะ1 stack ไม่น่าพอ พลุเนี่ยโอ้ยังไกลอ่ะ ดูดิ นี่ถ้าไปหาเอาเองนี่หาตีนแตกนะบอกเลย ผมมาถึงอะไรแล้วนะ biome อะไรวะเนี่ย ถ้ามันเป็น biome แบบเนี้ยแปลกๆอันนี้อะไรครับเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเรือ เปิดมาดิ มีอะไรอะ ไปได้สมบัติขอ ดูอ่ะพิกัดให้แน่ชัด ไม่อยากขุดวืดเหมือน part ก่อนครับแหม part ก่อนนี่ขุดซะเป็นหลุมใหญ่เลยสรุปอยู่ข้างๆ ไอเวน หน้าแหกนางเพลง อย่าบอกนะไม่เจออีกแล้ว หาย เฮ้ย ไปอยู่ไหนวะ เดี๋ยว แป๊บนึงก่อน มัน ตรงนี้เหรอ เอาตรงนี้โอ้โห ว่าแล้วมันต้องเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอันนี้ Regeneration เก็บมาเพชรเก็บมาแล้วก็เชือกไม่ต้องใช้อ่ะสู่เป้าหมายของเรากันต่อครับ อย่าง ไม่รีบร้อนเหนื่อยจะรีบก็ได้ เพราะว่าคลิปยาวมันจะตัดเหนื่อยขี้เกียจ ปึ๊บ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  แต่ผมไม่เคยมาตามแผนที่แล้วมันอยู่ไกลขนาดนี้เลยนะ อย่างมากก็แค่ประมาณกี่บล็อกเองอะ อย่างมากคือมันไม่เกิน3,000 บล็อกแน่นอนอะตอนนี้จะหมื่นละ จะหมื่นแล้วยังไม่ใกล้อะเอ้ย ตรงนี้เป็น biome นี่นี่หว่า ไอ biome เนี่ย biome ป่าโกงกาง ผมชอบนะไอ biome นะเวลาแบบตอนกลางคืนมันจะมีหิ่งห้อยอะสวยมากเลย สร้างบ้านไหมตรงนี้ น่าสนใจนะน่าสนใจ อ่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องของอนาคตที่ ค่อยคิดครับ ส่วนตอนนี้ก็ไปทำตามเป้าหมายของเราดีกว่า ถึงผมจะบอกว่ามันสวยก็จริงแต่ผมก็ไม่อยากจะมายุ่งยากกับไบโอมนี้เท่าไหร่เพราะว่าไม้มันตัดยาก ไอ้ต้นไม้ใหญ่ของไม้โอ๊กนี่ว่าน่ารำคาญแล้วนะไอ้ต้นนี้มันน่ารำคาญกว่าแถมให้น้อยด้วย ในระหว่างนี้ผมบ่นก็ยังไม่ใกล้เลยสักนิดอะแบบ โอ้โหจะไกลขนาดนี้นะอ้าวอ้าว เจ็บ มึงจะพากูไปถึงฟาแลนด์เลยไหมเนี่ย ถามจริง โอ้ จะหมื่นแล้วนะ เดี๋ยวมันก็ถึงหมื่นหรอกเพื่อน มาผิดทางป่าวว่ามันก็ถูกทางนี่หว่าใช่ปะ เดี๋ยวขอดูดิขอดูแบบ ให้มันชัดๆหน่อย มันก็ถูกทางเพื่อน เทียบปาทางนี้เลยลูกศรมันชี้มาอย่างงี้อ่ะ เฮ้ย เฮ้ยเอ้ยเลย ตรงนี้ตรงนี้ โหอยู่ๆก็เลยไม่บอกไม่กล่าวแสดงว่าต้องดิ่งมาทางนี้ด้วยนะ นี่ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว เอาว่ะเอาว่ะ นี่ ถึงแล้วถึงแล้ว โอ้โห กูเดินทางมาไกลมาก เกือบหมื่นบล็อกหรือหมื่นบล็อกเลยก็ได้ถ้านับจากบ้าน อี มาครับ พร้อมยังอะ ไม่กูเนี่ยพร้อมยัง เออ กูอยู่ดีๆเดินถือขวานมาเป็นไอ้โรคจิตเลยเวน เออว่ะทุกคนผมลืมไอ้นี่ว่ะลืมท็อตอะ ลืมท็อตอีกอะมีฐานไหม ไม่คิดว่าข้างในมันจะมืดไงเพราะมันเป็นแมนชั่นใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวขอเวลาผม ทำฐานแป๊บนึงแล้วกัน
A few minutes later.
แล้วมึงมาจากไหนเนี่ยเฮ้ยมาได้ท็อตมาละ เป็นจำนวนที่ค่อนข้างจะ คิดว่าไม่น่าพอหรอกแต่ก็ใช้แบบประหยัดประหยัดเอาเนอะ แม่งเอ้ย ทำไมไม่เตรียมมาจากบ้านวะเนี่ย จะกลับไปเอาไปก็ไม่ได้ สวัสดีครับ มาไหนปัก มืดครึ้มเลย โห มึง เรียกไอ้ตัวแบบนี้ไว้ด้วยว้า แป๊บหนึ่งทุกคน ผมซ่อมให้เขาก่อน ก่อนนะซ่อมนะครับโอเค เราควรจะไปทางไหนก่อนเดี๋ยวขวาร้ายซ้ายดีไปขวา อันนี้คืออะไรอ่ะทำ แปะบันไดกันทำไมเนี่ยข้างบนเป็นราง What the fuck What is this เฮ้ย ทำไปทำไม มาไปต่อ ขายอ่ะ อันนี้เป็นอะไรนะ ในนี้มันจะมีอะไรวะคิดว่าผมคิดว่าไม่น่ามีเพราะงั้นก็ปล่อยไปเถอะ ขี้เกียจขุดไม่ใช่อะไร ไปครับ ไปเดี๋ยวพ่อหนุ่ม อ๋อ เห็นตัวอะไรปะวะ ไอตัวนี้มันมอนใหม่เนี่ยใช่ปะ มอนใหม่ทำอะไรได้วะ แกอะมีประโยชน์หรือเปล่าถ้าแกมีประโยชน์ฉันก็จะช่วยแกออกมาแต่ถ้าไม่ ก็จงอยู่ที่นี่ตลอดไปซะ เปิด YouTube แป๊บหนึ่ง
A few minutes later.
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โหลดแมปโหลดโอเคไปหาข้อมูลมาแล้วทุกคน ซึ่งความสามารถมันก็คือ เรา เราให้ของมันไปครับ นี่ให้ของมันไปแล้วก็ เวลาเรา โยนของไป มันก็จะเก็บของมาให้เรา อย่างนี้ ก็ขอบคุณข้อมูลดีๆจากพี่แท็กนะครับ <laughs> ซึ่งแน่นอนว่า ไม่มีประโยชน์สำหรับเราในตอนนี้ก็อยู่นี่กันก่อนนะผมไม่แน่ใจว่าถ้าออกห่างมันจะ despawn ไหมแต่มันเป็น มอนที่จะว่าไงอะ ไม่ได้ไม่เป็นมิตรอะมันเป็นมอนที่แบบเป็นมิตรกับเรา ก็อาจจะไม่ despawn หายไปมั้ง ก็ประมาณนั้นไป เดี๋ยวเราไปลุยที่อื่นก่อนดีกว่า ซึ่งต่อให้มัน despawn หายไปก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยหาใหม่ แต่จริงๆเราไม่น่าจะใช้อยู่แล้วล่ะสมองที่เลื่อยอย่างเรา <laughs> จบละ อะไรวะดะ โอ้แอปเปิลทองของครับมาเก็บมาหน่อยอันนี้ name tag ก็ดี นายอยากมีชื่อไหม เดี๋ยวฉันจะตั้งให้ คือที่ผมยังไม่อยากเอามันไปไม่ใช่อะไรตอนนั้นมันไกล คือมันไกลจาก บ้านเราประมาณกี่บล็อกวะโหโคตรโคตรไกลอ่ะ แล้วคือกว่ามันจะเคลื่อนที่ตามเรามาได้มันช้าครับเพราะงั้นวิธีเดียว ที่เราสามารถทำได้ตอนนี้และมันไม่ดันทุลังก็คือการทำประตู Nether ทำเป็นทาง Nether นั่นแหละแล้วก็พาเขาไปส่งที่บ้านของเราอย่างปลอดภัยครับ เป็นวิววางมาปึ๊บ นายอยากจะชื่ออะไรอ่ะ โอเคเขาตอบมาว่าเขาอยากชื่อบลูครับ LUE เขียนถูกปะวะ อ่ะ ไอชื่อมันโคตรไม่มีเซนส์การตั้งชื่อเลย นี่ อ่ะ นายถูกใจหรือเปล่าชื่อของนายแต่ฉันไม่สนใจหรอกนะว่านายจะถูกใจหรือว่าชอบหรือเปล่าแล้วอันนี้มาจากไหนวะน่ะโยนทิ้งมา โอเคครับเดี๋ยวเดินทางกันต่อเลยดีกว่าอันนี้ กล่องนี้ผมทุบทิ้งไปดีกว่าเพราะว่าจะได้ไม่สับสนเอานะเวลาแบบเดินมาซ้ำไงเพราะว่ายิ่งขี้หลงทางอยู่ด้วยผู้ชายคนนี้เนี่ย ไปไปไป ตึ๊ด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  ว่าแต่ทอดอยู่ไหนแล้ววะปึ๊บมา โอ้โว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 ้ใจเย็นๆพ่อหนุ่มไม่เห็นจะต้องทำร้ายกันเลยนี่ อันนี้เป็นเหมือนจะเป็น โซนปลูกผักอุ้ยมีการเกษตรด้วยเว้ย monster มอนมันก็ไม่ได้สมองขี้เลื่อยด้วยเว้ยมันมีการทำการกระทรวงการเกษตรเวโซ อันนี้กล่องมีอะไรบ้างนะ ทุบทิ้งเลยไปครับ อันนี้อะไรอะว่าที่ขังอีกแล้ว ตึ๊บไปทำทีท่าไหนถึงโดนจับมาขังตรงนี้ได้นะฮะ แล้ว มึงใคร โหอยู่กันเต็มเลยทุกคน ดูดิ แบบ ทรมานหรือเปล่าอยู่ได้ดิอ่ะมีเยอะมากครับแต่แน่นอนว่าเราจะยังไม่ช่วยเขาตอนนี้แล้วกันนะเพราะว่าขี้เกียจมันข้างในมีอะไรปะเหมือนข้างในจะมีอะไรสักอย่างปะ โอ้เป็น น้ำ อยู่ตรงนี้ไปก่อนนะเดี๋ยวจะมาพาออกไปที่หลังตอนนี้ยังอยู่ในระหว่างภารกิจสำรวจนะโทษทีแล้วกัน โอ้โหโตอย่าระเบิดกูว่าอะไรอย่าระเบิดมันไม่สวยถ้ามึงระเบิด โอเคโอเค เป็นภาษา อันนี้อะไรอ่ะ เอ๊ะ ทำไมเป็นแบบนี้วะ What the มันก็น่าตื่นตาตื่นใจเหมือนกันนะแมนชั่นนะผมขอสำรวจใช้เวลาสำรวจนิดนึง ไปกันต่อสุดทางแล้วว่ะ จึบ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  ทางนี้มาแล้วอะ ทำไมมาอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ย เอาไว้อีกตัวหนึ่งครับที่ ออกมาตอนเราปล่อยก็ปล่อยเข้าไป เดี๋ยวเราเดินไปตามทางของเราดีกว่านะ ก็เป็นฝั่งนู้นที่ยังไม่ได้ไปทีแล้วก็ยังมีชั้น2อีก น่าจะยาวๆได้อยู่ part นี้แต่ก็น่าจะจับตัดเหลือ20นาทีประมาณนั้นไม่น่าจะเกิน ตึ๊ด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  ผมว่ามันก็ดูสวยเหมือนกันนะแมนชั่นน่ะ น่าเอามาเป็นบ้านของเราเหลือเกิน ได้ สวัสดีครับ ไอ้นี่ก็จะเปิดอย่างเดียวเลยเวน นี่เก็บใส่กล่องไปหมดนั่นแหละไม่ใช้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  แผ่นดิสอย่างนั้นเหรอ กล่องไหนว่างวะกล่องนี้น่าจะว่างเก็บมา แผ่นดิสเก็บมานี่เก็บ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  ไอ้นี่มัน แอบมอง แอบมอง ไปได้แล้วอ่ะ ไอ้พวกถ้ำมอง โหมันดูมีอะไรดีนะไอ้ตรงเนี้ยแบบในแมนชั่นเนี่ยมัน แต่ละห้องมันไม่เหมือนกันอ่ะ ในหลายๆห้องอ่ะ <laughs> มันจะไม่เหมือนกันแล้วเป็นแบบ อะไรให้เราน่าตื่นตาตื่นใจนิดนิดนึงนะอะไรประมาณนี้ตรงนี้ก็จะเป็น โอเคเฮีย อะไรอ่ะ มีกล่องด้วย กล่องอะไรวะ ไม่เอาอ่ะมีแล้วอ่ะไปต่อตรงนี้ปักทอดนิดนึง อย่าระเบิด มันไม่สวยรู้เปล่านี่เรา ไอ้ตรงนี้ที่ปลูกผักเหมือนเดิมที่ปลูกเห็ดดิ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บตัวนี้ไม่อะไรอ่ะที่ปลูกเห็ดอีกอ่ะ ปลูกเห็ดกันเยอะนะเราอ่ะแหม กล่องก็ไม่มีอะไรเช่นเคย ทุบทิ้งไป ไปต่อครับ ไอ้กล่องนี้ทุบทิ้งยัง ทุบไป ทุบ เฮ้ย ทุบผิด วางคืน เพื่อความสวยงาม ไป ตึ๊ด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  ในที่สุดก็ขึ้นมาชั้น2กับ ไม้ มันไอ้นี่หมดอะ ท็อตหมด ทำท็อตเพิ่มแป๊บนึง งานนี้ยาวแน่ บอกเลย
A few minutes later.
อ่ะ เดี๋ยวใช้ประมาณนี้ไปก่อน น่าจะเพียงพออยู่สำหรับ การใช้ชีวิตใน แมนชั่นของเรา เอ๊ะ ชีวิตขาดแคลน trust เหลือเกิน ไปครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปตะลุยชั้น2กันเลยดีกว่านะ ไปยังไง ไปเลย รออะไร ปึ๊บ ปึ๊บ ปักท็อตกัน อ๋อ จึ๊บ มันมืดซะจริงๆเลย อัดปักไฟให้มันสว่างสว่างกว่านี้หน่อยสิ แต่ผมว่าที่อยู่เขาสว่างพอแล้วแต่มันยังไม่สว่างมากพอ ดูซิมีอะไรตรงนี้ โอ้ เป็นห้องอ่านหนังสือครับ ผมชอบครับ ผมชอบอ่านหนังสือ ใช่ หนังสืออะไร การ์ตูน อ้า โอ้ ไอ้ทำไมคนใน คฤหาสน์นี้ มันไม่เป็นมิตรกับเราซะเลย ให้ปัก ปัก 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 ปักให้มันเป็นมุมสวยๆนิดนึง นี่เจ้าระเบียบไง โอ้โห เห็นแบบนี้ก็เป็นคนมีความเรียบร้อยแล้วเป็นคนที่มีความเป๊ะนะ ตรงนี้มันก็สวยอยู่นะ ดูดิ มา ดูกี่ทีก็เหมาะสมเป็นบ้านเรา จัดเลยว่ะ <laughs> เนี่ยแหละบ้านของฉัน เฮ้ย โอ๊ย จามเลยเห็นไหม ตรงนี้มีอะไรบ้างเนี่ย มันมืดทุกมุมเลยวะ หรือเพราะมันเป็น dark oak ด้วยมันก็เลยทำให้ดูมืด ไม่ เฮ้ย อย่าระเบิด ไอเวน map เขาทำมาสวยๆ มึงระเบิดหายหมดเลยเห็นไหมนี่ ยังอยู่อีกคือ ยังอยู่อีกคือ อยู่กันกี่ตัววะเนี่ย ไอตัวขวานี่ต้องระวังครับ มันตีแรงมากเลย นี่ถ้าชุดเหล็กนี่ผมแตกไปแล้วนะ โดนชุดเมื่อกี้ไปของตัวขวานะ มันตีแรงแบบแรง ไม่ได้แรงธรรมดา แต่แรง โอ้แล้วซ่อมไงนะทีเนี้ย จากคนมาบุกกลายมาเป็น ช่างแล้วกูน่ะ โอ้ เปลี่ยนอาชีพรวดเร็วเหลือเกิน ไปเก็บ แล้วก็อันนี้มา มาครับ เดี๋ยวไปกันต่อ แล้วก็อันนี้ซ่อมให้เขานิดนึง ซ่อมตามจำนวนที่เหลือให้แล้วกันนะ เพราะว่า เราก็ไม่มีอุปกรณ์กันหูแหวงเลยดูดิ คิปเปอร์ ไอ้หมอนี่ แกนะแก เดี๋ยวเจอข้างนอกนะ ซัดเลย นายเขาไม่เดินลงมาไหม อยู่บนนั้นไปเหรอทั้งนั้นอ่ะเอ้ยอันนี้มีข้างบนด้วยเหรอ ว้าว Smithing Template ขอบคุณครับแหมอยู่ๆก็ได้ของดี จริงๆก็หยิบมาไม่ได้ใช้หรอกเอามาสะสมไปงั้นแหละนะ เดี๋ยวดูซิ อะไรวะเนี่ย เว้ย ผมสงสัยว่าข้างในมันมีอะไรปะขอเจาะดิ ไม่มีหรอโอ้น่าเสียดายไม่เป็นไร ไปครับ จึ๊บ อันนี้ทางขึ้นไปชั้นต่อไปอย่างนั้นสินะ ยังไม่ไปตอนนี้แล้วกัน ไป เดี๋ยวสำรวจชั้นนี้ให้ทั่วๆก่อน ปักท็อตให้ทั่วครับ ปักเหมือนแบบอยู่บ้านตัวเองอ่ะ นี่เหมือนจะเป็นที่ประชุมนะ อัศวินโต๊ะกลมอะไรประมาณนี้ตรงนี้ ตรงนี้มีอะไรปะตรงนี้ไม่น่ามีละ ปักท็อตมาก่อน มาเราขึ้นมาดูซิมีอะไรอะข้างบนอะ โอ้ หน้าตาดูไม่ดีเท่าไหร่เลยถ้าเป็นหน้าฉันน่าจะดีกว่านี้นะ เฮ้ย เอาปักท็อตไม่ติด what the fuck เฮ้ยเหมือนจะเป็นห้องบอสใหญ่นะครับอะไรประมาณนี้เพราะว่าดูจากขนาดเตียงแล้วมันก็ไม่ใช่ย่อยนะ อันนี้ปักไว้ก่อน สว่างสว่างเดี๋ยวมันจะมีตัวนี้มาระเบิดไม่ใช่อะไร ชิเน่ โอเค อ๋อ วอนไอหมอนี่มันวอนมาดิ อยู่ไหนแล้วอ่ะน่าโดนไฟเผาตายไปแล้วทรงนี้ โอ้ยอยู่ๆวอนเฉยเลยหมอนี่ เราก็ ยังไม่ตายนี่เราเก่งเจ๋งไงน้องอย่าให้พี่เอาจริงแค่นั้น เอาโถเราก็อยู่ดีๆมาเปิดเราเฉยเลยอะไรครับเนี่ย การฆ่าอะมันง่ายมากกว่าการเป็นมิตรยิ่งเสียกระไร แหลงอะไรวะนะกูวันนี้อุ้ยตรงนี้ผมชอบว่ะแบบ อ่านหนังสือไงอ่านหนังสืออ่านการ์ตูนไปแล้วก็ ดูแบบเขาเรียกอะไร ดูวิวอะไรประมาณนี้ ขอแคปสักภาพหนึ่งแล้วกันนะ มุมไหนเดี๋ยว จึ๊บ เหมือนมาเที่ยวอ่ะ <laughs> จริง เหมือนมาเที่ยวอ่ะอารมณ์นั้นเลย มีซอมบี้อยู่ แค่ซอมบี้ใช่ไหมไม่มี creeper นะ แบบบางทีผมก็คลิกรัวแล้วมันก็รู้สึกแปลกๆนะแบบติดมาจากไอ้ Minecraft One Piece อะที่มันอยู่ในเวอร์ชัน Java เป็นความรู้สึกที่ดีเหลือเกินเวลาคลิกรัวได้แหละ แต่การที่แบบ คลิกรัวไม่ได้มันก็รู้สึกไปอีกแบบนึงนะแบบจะว่าไงเดี๋ยว มันต้องวัดความแม่นด้วยอะไรประมาณเนี้ย โหโทเทมเต็มเลยโยน ทิ้งไปซะบ้าง ชั้น2นี่น่าจะยังมีจุดหนึ่งที่ยังไม่ได้ไปนะ ไป เดี๋ยวไป ส่องกันเลยดีกว่าไอ้ตรงนี้ปักแบบ แต่ถ้าทำไอ้นี่เราก็ต้องทำไอ้นี่ดิ อะไรทางรถไฟอะ ไอ้ทางเรือซิ่ง <laughs> มันก็จะใช้ประมาณหูใช้พันกว่าบล็อก ต้องเดินทางพันกว่าบล็อกครับถึงจะมาถึงตรงนี้ แต่มันก็เร็วกว่าตรงเนี้ยกว่าจะมาถึงโหใช้เวลาน้ำตาไหลเลยนั่นน่ะ น่าใช้บล็อกมากพอสมควรครับเดี๋ยวก็ต้องแล้วทอดกูเก็บไปไหนหมดอ่ะอย่าบอกนะทอดหมดแล้วอ่ะ ตรงนี้ไม่มีอะไรโอเคเดี๋ยวน่าจะ ไปรวดเร็วกันเลยแล้วกันเพราะว่าชั้นนี้ไม่น่าจะมีอะไรแล้วครับอันนี้จะเป็นอะไรวะใยแมงมุมตรงนี้บักทอดไปปึ๊บ ไอ้นี่พุ่งโจมตีจากความมืดไอ้เวน นี่เหมือนจะเป็น ตัวกินข้าวอะไรประมาณนี้นะ แล้วตรงนี้จะ มีอะไรวะน่ะ ยาระเบิด ไอ้เวน โอเคน่าจะหมดแล้วนะครับสำหรับแมนชั่นนี้ก็เหมือนจะมีอีกนิดนึงไหม ฝั่งนี้มีอะไรปะไอ้ฝั่งนี้ก็ไม่น่ามีอะไรครับหมดละ ไปก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวก็ จากคลิปนี้ไปก็มีภารกิจงอกมาหนึ่งภารกิจก็คือการช่วยเหลือ area อะไรสักอย่างที่มันอยู่ตรงชั้นเนี่ยก็มีไปจำนวนประมาณหลายตัวอยู่นะเท่าที่ดูก็10กว่าตัว เดี๋ยวจะทำยังไงก็ฝากติดตาม part หน้านะครับเราจะพาพวกเขาทั้งหมดออกไปจาก ดินแดนแห่งนี้ เพื่อไป ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขหรือเปล่าก็น่าจะเป็นแรงงานที่น่าสงสารของเรานั่นแหละสุดท้ายชีวิตมึงก็ บัดซบไม่ต่างจากเดิมนะ <laughs> อยู่นู่นหรืออยู่นี่มันก็บัดซบพอๆกันนั่นแหละก็อยู่ที่ว่าจะเลือก อ่ะ ปิดคลิป